สวัสดีค่ะหมอเคสนี้เป็นอะไรมาคะวันนี้
ปวดหลังสลักเพชร หลังจากนั้นก็พบว่าค่า eGFR ลดต่ำกว่า 80 ค่า eGFR แปลว่าค่าของไตเริ่มเสื่อม ต่ำกว่า 80 นี่ก็เท่ากับว่าไตวายระยะที่ 1 หลังจากนั้นมารักษาโดยการฟื้นฟูไตล่าสุด หลายเดือนแล้วนะเมื่อไปตรวจค่า eGFR ก็ขึ้นมาเกือบ 80 แล้วใช่ไหมฮะ
78
78 นะ 78 ก็เหลือแค่อีก 2 ก็หลุดละหลุดจากไตเสื่อมแต่ชื่อมันน่าตกใจว่าไตวายระยะที่ 1 แต่จริงๆก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นเพราะว่าระยะที่ 1 ถึงระยะ 3 เนี่ยเรายังฟื้นฟูแล้วก็กลับมาได้ไวกว่าระยะ 4 กับ 5 ระยะ 4 กับ 5 นี่ค่อนข้างจะไวในที่นี้คือไวที่จะต้องฟอกไตแล้วก็ขาเริ่มบวมหนาวสั่นผิวเริ่มตกสะเก็ดผิวเริ่มแห้ง
ครั้งแรกสุดที่พี่เขามาด้วยสาเหตุไตวายเหรอคะหมอ
ไม่ครับ มารักษาการปวดหลังกล้ามเนื้อสะโพกหนีบทับเส้นประสาท
อุ๊ยเป็นยังไงอะคะหมอ
กล้ามเนื้อนี่จะเป็นกล้ามเนื้อที่ไปเบียดทับเส้นประสาท หนีบตรงสลักเพชรครับ
สลักเพชรคือบริเวณไหนคะหมอ
ไทยก็จะเรียกว่าสลักเพชรสลักเพชรก็ก้นกบแนวนี้ครับ แนวก้นกบเวลาเอี้ยวตัวอะไรก็จะแปล๊บแป๊บเหมือนไฟช็อตอันนี้เขาจะเรียกว่าหนีบกล้ามเนื้อสะโพกซึ่งเป็นกล้ามเนื้อที่แข็งแรงหนีบเส้นประสาท sciatic nerve หรือว่า sciatica เส้นประสาทเส้นใหญ่เลี้ยงขาด้านหลังแล้วก็พอมารักษาส่วนนี้แล้วก็มารู้ว่ามีอาการส่วนของค่าไตที่ต่ำกว่า 80 ก็ถือว่าไตวายแล้ว
จริงๆพี่เขามารักษาด้วยอาการกล้ามเนื้อสะโพกหนีบทับเส้นประสาทแต่ว่าก็คือหมอแถมให้รักษาไตให้อย่างนี้เหรอคะ
ไม่ใช่ มันเป็นผลพวงเกี่ยวเนื่องกันเพราะว่าค่าไตมันมีความเสื่อมลดลงมันก็มีผลทำให้กล้ามเนื้อหลังเนี่ยตึงแล้วก็เกร็งมากขึ้นซึ่งไตก็อยู่ด้านหลังของเราเนี่ยรักษาในส่วนนี้ก็ดีได้ไม่เท่าไหร่กล้ามเนื้อก็เกร็งขึ้นมาอีกจากภาวะของไต
อ๋อแสดงว่าหมอกำลังจะบอกว่าการที่กล้ามเนื้อสะโพกหนีบทับเส้นประสาทเนี่ยคือถ้าจะให้ดีขึ้นก็คือต้องรักษาเกี่ยวกับไตด้วยอย่างนี้ถูกไหมคะ
มันเป็นภาวะรวมของร่างกายซึ่งมันมีผลประกอบกันเมื่อมีกล้ามเนื้อส่วนใดส่วนหนึ่งมันเกิดการหดเกร็งตัวพอถึงจุดหนึ่งมันก็จะดึงรั้งให้กล้ามเนื้ออื่นๆเนี่ยหดเกร็งตัวตามไปด้วยซึ่งเขาเรียกว่าภาวะกล้ามเนื้อเครียดมันก็เกิดการหดเกร็งตัวเป็นปกติ
และการกรอกเลือดแบบนี้มันดียังไงอะคะหมอในการรักษา
ในส่วนของกล้ามเนื้อการที่ภาวะกล้ามเนื้อเกิดการหดเกร็งตัวมันก็ส่งผลทำให้เลือดไปเลี้ยงในส่วนนั้นๆที่เป็นปัญหาเนี่ยน้อยลงตามไปด้วยพอน้อยลงมันก็ยิ่งมีความเครียดมากขึ้นเพราะว่าได้รับอาหารได้รับออกซิเจนได้รับอะไรหลายๆอย่างที่ไปพร้อมกับเลือดเนี่ยน้อยลงกล้ามเนื้อก็เกิดการปรับตัวโดยการเกร็งตัวมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ นี่ฮะ เป็นก้อน
อืม ตรงนี้ตำแหน่งนี้เป็นเกี่ยวกับอะไรคะหมอ
ไตฮะไตข้างขวา
อืม
ก็ซ้ำอีกรอบหนึ่ง
หมอคะทุกเคสจะมาแล้วได้ทำกรอกเลือกทุกเคสหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่ครับ ซึ่งมันมีภาวะองค์ประกอบอีกหลายอย่างในส่วนที่ต้องดูว่าจะต้องใช้วิธีการกรอกเลือดไหม
คลินิกเรารักษาโรคอะไรได้บ้างอะคะหมอ
ดั้งเดิมก็คือว่าเราเน้นไปที่โรคเกี่ยวกับความเสื่อมที่ไร้เชื้อนะเพราะไม่อยากทำเกี่ยวกับมีเชื้อ แต่ว่าพอช่วงหลังมามันก็กลายว่ามีเชื้อก็ต้องทำเนี่ยดู ซึ่งมีเชื้อเช่นโรคอะไรบ้างโรคกลุ่ม TB HBV หรือว่าไวรัสตับอักเสบมันก็มีเชื้อทำแล้วก็ผลลัพธ์ก็ดีเกินคาดคิดไว้เยอะ หลายๆคนเป็นไวรัสตับอักเสบก็รักษาด้วยการกรอกเลือดออกก็คือเอาเชื้อออกพอเอาเชื้อออกร่างกายก็สร้างเกล็ดเลือดใหม่ สร้างเกล็ดเลือดใหม่กลายเป็นว่าปริมาณของเม็ดเลือดขาวฮีโมโกลบินหรือว่าภูมิในร่างกายนี่ถูกสร้างจากเกล็ดเลือดแล้วชนะต่อเชื้อ อย่างวัณโรคอะไรอย่างเงี้ย TB จากที่ว่าผอมๆเหลือแต่กระโหลกกรอกเลือดออกแล้วก็กินข้าวได้ขับรถได้เดินเหินไปไหนมาไหนได้
ทุกโรคก่อนที่จะกรอกเลือกได้แบบนี้ก็คือต้องมาให้หมอตรวจและวินิจฉัยก่อนใช่ไหมคะเพื่อจะได้วางแผนการรักษาได้ถูกต้องไหมคะหมอ
ต้องตรวจฮะต้องตรวจฮะ ครับ ครับคือมันมีดีเทลเชิงลึกมากกว่านั้นว่าปริมาณของเลือดที่จะต้องเอาออกขนาดไหนจำนวนเท่าไหร่แล้วก็ตำแหน่งจุดตำแหน่งแต่ละจุดที่เราต้องเอาเลือดออก
ทีนี้ก็ไม่ใช่แต่ว่าสักแต่ว่าจะเอาเลือดออกได้อย่างเดียวก็คือเราต้องวางแผนด้วยว่าร่างกายแต่ละคนต้องรักษาตำแหน่งไหนบ้างถูกต้องไหมคะแบบนี้
ไม่ ครับ ครับ
อ๋อโอเค
แต่บางคนมาทาลัสซีเมียอย่างเงี้ยเกล็ดเลือดต่ำอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเอาเลือดออกไม่ถูกที่ไม่ถูกจุดแล้วก็เกินปริมาณก็ช็อกได้
ค่ะทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณแล้วก็ความเชี่ยวชาญของหมอด้วยถูกต้องไหมคะโอเคค่ะหมอค่ะขอบคุณในการให้ความรู้ครั้งนี้นะคะค่ะ